สิ่งที่พี่รินได้เรียนกับครูสิตานะคะ เมื่อคืนเรื่องการเสกบ้านฟรีค่ะ จากผู้หญิงคนหนึ่งที่ติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทค่ะทุกคน ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ จากคนที่ขี้หงุดหงิดหัวเสียขี้บ่นขี้ด่าขี้นินทาชาวบ้านค่ะ แล้วไม่มีอะไรดีขึ้น กลายเป็นหนี้สิบล้านบาท ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงที่อารมณ์ก่อนค่ะ คำครูบาอาจารย์สอนว่าให้อารมณ์ดีมีความสุข มีความสุขตั้งแต่ภายในของเราค่ะ สร้างจินตนาการค่ะ ครูสิตาไปซื้อ หนังสือที่มีรูปบ้านสวยๆค่ะ เอามาตัดแปะแปะแปะไว้ข้างฝาผนังค่ะ แล้วจินตนาการว่าครอบครัวทุกคนอยู่ในนั้นค่ะ ได้ยินเสียงสัมผัสถึงกลิ่น ได้ยินทุกอย่างทุกคนอยู่ในนั้นค่ะ แล้วที่สำคัญค่ะ ระหว่างทางก็ต้องทำงานด้วยค่ะ งานที่รวยได้ งานที่เป็นไปได้ ครูสิตาทำงานขายออนไลน์ค่ะ สร้างผลิตภัณฑ์ สร้างแบรนด์ สร้างอาหารเสริม และน้ำหอมพลังงานหิน นำหินมงคลมาใส่ในน้ำหอมค่ะทุกคน แล้วที่สำคัญที่สุดค่ะ ครูสิตาพาตัวเองค่ะ เข้าไปตระเวนหาบ้าน บ้านเดี่ยว บ้านในราคาที่ครูสิตาตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ ประมาณ เจ็ดล้าน แปดล้าน ที่ครูสิตาตั้งเป้าไว้ แล้วก็ตระเวนขับรถหาค่ะ เข้าไปสัมผัส เข้าไปถามรายละเอียดทุกอย่างกับเซลล์ค่ะ เข้าไปสัมผัส เข้าไปดูดบรรยากาศในบ้านหลังนั้นค่ะ แล้วก็อธิษฐานจิต ถ้าหากว่าบ้านหลังนี้คู่บุญคู่บารมีก็ขอให้เสกยอดได้ เสกยอดจากไหนคะ จากการขายออนไลน์ จากการขายน้ำหอมนะคะ แล้วก็เป็นจริงค่ะ ในตอนอธิษฐานจิตค่ะ ครูสิตาวางใจเชื่อใจค่ะ หากบ้านหลังนี้จะได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไร รู้ว่าจักรวาลจะต้องส่งบ้านที่คู่ควรมาให้แน่นอนค่ะ เราก็เหมือนกันค่ะ เราอธิษฐานอะไรไปแล้ว จงเชื่อใจวางใจค่ะ เพราะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด กฎระดับโลกสอนให้เราคิดซ้ำๆ พูดซ้ำๆ รู้สึกซ้ำๆ มีความสุข ภาพมันเกิดขึ้นในหัวซ้ำๆค่ะ แล้ววันหนึ่งมันจะเกิดขึ้นเป็นความจริง อย่าลืมนะคะ นั่งสมาธิบ่อยๆค่ะ ครั้งละห้านาที ครั้งละสิบนาที แล้วก็ทำงานที่มันสอดคล้องค่ะ เปิดรับรายได้ค่ะ เปิดรับการไหลของเงินค่ะ วันนี้ครูพี่รินมาเล่าต่อบอกต่อกับคนสำเร็จนะคะ เล่าเรื่องคนสำเร็จให้ฟัง วันนี้ครูพี่รินไปแล้วนะคะ
ขอบคุณ